เขมรครับ ยังมาเต็มคือเก่า บอกจั่งใดก็คือเก่าครับ คือทางการไทยเพิ่นจั่งใดบุ ปล่อยให้เข้าคือเก่า แบบเก่าเลยครับ เต็มเพียบ มีแต่เขมรทั้งนั้น
สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้ก็มาตามกันต่อครับ กรณีแท็กซี่เขมรที่เข้ามาทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยครับ มาแย่งอาชีพคนไทย จนสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องที่อยู่ในเขตพื้นที่ชายแดนติดต่อกับเขมรครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยที่ประกอบอาชีพขับรถรับจ้างครับ ก็สูญเสียรายได้ไปเป็นจำนวนมาก ทางไทยก็พยายามแก้ปัญหาครับ โดยหลายภาคส่วนได้ร่วมมือกันสนธิกำลังนะครับ ก็ได้ข้อสรุปว่าเมื่อวานนี้ครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 ครับ เมื่อวานนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน เป็นวันแรกครับที่ด่านช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ เจ้าหน้าที่ของจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ดำเนินการปฏิบัติการขั้นเด็ดขาดครับ โดยการตั้งด่านจับปรับนะครับ ดำเนินคดีกันอย่างเต็มที่กับกลุ่มแท็กซี่เขมรนะครับ ที่เข้ามาทำมาหากินโดยผิดกฎหมายอยู่ในแผ่นดินไทยครับ ก็ปรากฏว่าได้ผลครับ เริ่มต้นเมื่อวานนี้ แท็กซี่ก็หายไปเลยครับ ก็ลดน้อยลงไป ไม่เพียงแต่ลดน้อยครับ หายไปเลยครับ ไม่กล้าเข้ามา โดยที่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าจะตั้งด่านอยู่ประมาณเดือนหนึ่ง ก็ไม่แน่ใจว่า เมื่อเดือนหนึ่งผ่านไปเลิกตั้งด่านแล้วมันจะกลับมาอีกหรือเปล่าครับ อันนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไป แล้วเราจะแก้ไขกันอย่างไรต่อไป แต่เมื่อปฏิบัติการเมื่อวานนี้เริ่มต้นขึ้น นึกว่าจะจบครับ ไม่จบครับ แท็กซี่เขมรไม่ยอมจบครับ กลายเป็นย้ายที่ทำมาหากินใหม่ครับ ที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ บังคับใช้กฎหมาย เพื่อปราบปรามอย่างเต็มที่ กลุ่มแท็กซี่เขมรกลุ่มนี้ก็ย้ายที่ทำมาหากินครับ ไปยึดเอาช่องสะงำที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นที่มั่นแห่งใหม่แทนครับ โอ้โห มันจริงๆ เลยครับ พวกเขมรนี่มันดื้อ มันด้านจริงๆ ครับ โอ้ หน้าดื้อหน้ามึนหน้าด้าน ไม่เกรงอกเกรงใจกฎหมายไทยเลย ทั้งๆ ที่เป็นแผ่นดินไทยแท้ๆ ครับ โอ้ย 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 ไม่รู้จะเอายังไงดีละทีนี้ สงสัยการปฏิบัติการในระดับท้องที่นี่ไม่เวิร์ก ไม่ได้ผลละครับ จะได้ผลนี่จะให้ได้ผลนี่สงสัยจะต้องระดับปฏิบัติการระดับประเทศแล้วครับ ปิดด่านชายแดนมันทั่วประเทศตรวจจับมันทั่วประเทศเลยครับ เนี่ยครับคลิปที่เห็นไปตอนต้นคลิปครับเดี๋ยวมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง
รถเขมรครับยังมาเต็มคือเก่า บอกจะได้ก็คือเก่าครับ คือทางการไทยเพิ่นจังได๋บ่ปล่อยให้เขาคือเก่า แบบเก่าเลยครับเต็มเพียบ มีแต่เขมรทั้งนั้น ช่องสะงำครับ
คนไหนที่ไม่ค่อยพอใจคนเขมรที่ขับรถเข้าไป แล้วก็ไปฟ้อง คนนี้คนนู้น เนี่ยข้ามมาเขมรไม่ได้นะต่อไปนะระวังระวังด้วย
พี่ครับมีขู่ครับมีขู่ครับแท็กซี่เขมรมีขู่ ขู่แล้วพี่ <laughs> แต่มันไม่เปิดหน้า มันส่งแค่คลิปเสียงมาหาเพื่อนผมเพื่อนผมก็เลยเอามาให้ดูครับมีขู่แล้วครับพี่มีขู่แล้วครับ ทำยังไงพี่ทำ คอนเทนต์ยังไงก็ทำเลยนะครับเผื่อจะได้ รู้ถึงหน่วยงานเราที่จะลงมาจัดการนะครับมีขู่แล้วครับพี่มีขู่ครับ พวกผมกำลังสืบดูว่าไอ้คันไหนรถคันไหนครับ คือมันไม่เปิดหน้า มันไม่แน่จริงไม่แน่จริงครับ ก็มันพูดว่า มันกำลังสืบหาคนที่ เขาว่าคนไหนไม่พอใจรถเขมรเข้ามาฝั่งไทยเขากำลังสืบหาแล้วก็บอกว่าต่อไปเข้ามาในเขมรไม่ได้แล้วให้ระวังตัวด้วย
เนี่ยครับโอ้ยไม่เกรงอกเกรงใจคนไทยไม่เกรงอกเกรงใจแผ่นดินไทยเลยครับ เนี่ยครับบางทีคนเรา เอ็นดูเขามากเกินไปจนบางทีก็กลายเป็นความเดือดร้อนของคนไทยเราเอง รัฐบาลไทยที่ผ่านมาก็พยายามโอนอ่อนผ่อนตามเห็นแก่มนุษยธรรมมั่ง เป็นพี่ใหญ่ใจดีช่วยเหลือเขาไปทั่วครับ แต่เห็นไหมล่ะครับพวกเขมรชั่วพวกนี้ มันเห็นแก่คนไทยบ้างไหมครับ โอ้ยบางครั้งเราก็บอกว่าเพื่อมนุษยธรรมแล้วพวกมันเห็นแก่มนุษยธรรมบ้างไหมครับเนี่ย มาสร้างความเดือดร้อนให้ไทยตลอดเวลาเลยครับ ทั้งภายในประเทศภายนอกประเทศ ด่านชายแดนนี่ไม่ใช่แค่อาชีพแท็กซี่อย่างเดียวนะครับ อาชีพอื่นๆมันก็มาเบียดมาบัง รวมทั้งก่ออาชญากรรมอีกมากมายโอ้ยอ่อนอกอ่อนใจเลย แอดมินก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี <laughs> ก็เป็นหน้าที่ของไทยที่จะต้องปราบปรามนะครับเพื่อช่วยเหลือพี่น้องความคนไทยต่อไปจากผลของการที่โอนอ่อนผ่อนตามครับกลุ่มแท็กซี่กลุ่มนี้ก็เคยมาทำมาหากินอยู่ประเทศไทย เป็นเวลานับ10 ปีแล้วครับแต่พอไทยมาปฏิบัติการตอนนี้ พวกเขมรก็บ่นว่า เมื่อ10 ปีที่แล้วทำมาหากินตั้ง10 ปีแล้วทำไมจะทำต่อไม่ได้โอ้โหนั่นแหละครับความใจดีของคนไทย กลายเป็นให้โทษให้ ความลำบากกับตัวเองคาคอเจ้าของแล้วครับทีนี้ เอ้ยเขาไม่ได้เห็นแก่พี่น้องประชาชนคนไทยเลยมีแต่คนไทย ใจดีกับเขามากเกินไปหรือเปล่าเพราะนั้น เราจะปราบปรามให้เด็ดขาดเนี่ยครับอะไรก็แล้วแต่ที่ พวกกลุ่มคนต่างด้าวต่างชาติทำผิดกฎหมายครับ เราต้องเริ่มปราบปรามกันอย่างจริงจังครับทุกกรณี อย่าให้มันอ้างได้ว่าเมื่อ10 ปีที่แล้วยังทำได้แล้วก็ทำมาจน10 ปีแล้ว โอ้ยครับ นี่เป็นข้ออ้างข้างๆคูๆของพวกชั่วร้ายอย่างนี้แหละครับ ไม่รู้โอ้ยถ้าจะพูดไปก็จะหยาบเกือบจะหลุดปากเอาหลุดปากก็หลุดปากหยาบก็หยาบครับ แผ่นดินโคตระพ่อโคตระแม่มันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ โอ้ ก็ได้แต่มาระบายความรู้สึกครับ อัดอั้นตันใจมานานแล้วครับกับความรู้สึกของชาวต่างชาติที่มาเอาเปรียบคนไทย ก็ต้องหาวิธีแก้ไขกันต่อไปครับก็คงจะต้อง ก็ยังไม่รู้ครับว่าจะใช้วิธีไหน เขาอาจจะต้องใช้วิธีเดียวกับการกับช่องจอมที่สุรินทร์ครับ ก็ปราบปรามให้หมดสักทีเอาทุกกรณีครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ย แม่น่าจะ ทำยังไงดีครับปิดด่านชายแดนมันทั่วประเทศเลยดีไหมเอาให้มันจบกันไปเลย แล้วก็ค่อยมาเจรจากันใหม่คือการเจรจาตกลงกันต่างๆในข้อตกลงต่างๆกับต่างชาติกับชายแดนเนี่ยนะครับ ไม่รู้เป็นยังไงครับคนไทยจึงต้องยอมเสียเปรียบอยู่เสมอครับ มันเอาแบบเท่าเทียมกันไม่ได้เลยครับ ฝ่ายเจรจา อย่างเช่นกรณีนี้ครับ ชาวเขมรขับรถเข้ามาในประเทศไทยมาเที่ยวได้ถึง15 วันครับ วิ่งขับไปที่ไหนก็อยู่ได้15 วันครับอยู่ในจังหวัดใกล้เคียงเนี่ย แต่ทีไทยครับข้ามไปฝั่งเขมรได้มันให้อยู่วันเดียวครับ แล้วไทยยอมเจรจาได้ยังไงครับทำไมไม่ มีข้อตกลงที่เป็นธรรมเหมือนกันครับ มันมาประเทศไทยได้ 15 วัน ไทยก็ควรจะต้องไปประเทศมันได้ 15 วันเช่นกัน มันให้ไทยไปได้วันเดียว ก็ให้มันมาอยู่ได้วันเดียวเหมือนกันครับ โอ้ยเอ็นดูแต่เขาครับ แต่ประเทศไทยนี่ ไม่รู้เป็นยังไง ก็อยากจะให้คนไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไม่แพ้คนกัมพูชานะครับ ก็น่าจะมีศักดิ์มีสีบ้าง อันนี้กลายเป็นเบี้ยล่างตลอดทั้งที่แผ่นดินไทยก็กว้างใหญ่ไพศาลครับ ประชากรไทย ก็ไม่ได้ว่าอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยกันทุกคนนะครับ คนทุกข์คนยากก็มากก็มาย พวกแท็กซี่เขมรบอกว่าโอ้ยทำมาหากินลำบาก แล้วมันข้ามมาเนี่ย พวกคนที่ประกอบอาชีพขับรถรับจ้าง ไม่ลำบากเลยครับ สูญเสียรายได้กันขนาดนั้น โอ้เจ้าหน้าที่ไทยครับ วอนช่วยประชาชนชาวไทยด้วยทำงานกันจริงจัง ทั่วประเทศสักทีครับ <laughs> บางที่ท่านก็ดีดีนะครับ ก็พยายามช่วยเหลือพยายามแก้ไขปัญหา แต่บางที่ก็โอ้ยมัน เปรียบเทียบง่ายๆครับที่เห็นนี่แหละ ไอ้ที่ตั้งด่านจับมอเตอร์ไซค์นี่จับกันจัง ไม่รู้เอาข้อหามาจากไหน พอโบกรถได้ก็เดินรอบรถอยู่นั่นแหละ เดินไปเดินมาไม่รู้กี่รอบ3 รอบ 5 รอบ จนกว่าจะเห็นจุดที่มันผิดมันพลาดจนกว่าจะได้ปรับนั่นแหละครับ ถึงจะปล่อย แล้วทีพวกต่างชาติมันมาเอาเปรียบคนไทยอย่างนี้ครับ มันง่ายๆครับ ของเห็นกันอยู่แล้ว ก็ขับรถแท็กซี่ในประเทศไทยมันเป็นอาชีพสงวนสำหรับคนไทยครับ โอ้ยก็ฝากทุกท่านนะครับ ก็ทีมงานก็จะได้ติดตามข่าวคราวกันต่อครับ เอามาฝากท่านผู้ชมว่าการแก้ไขปัญหาจะเป็นไปในรูปแบบใดจะแก้ไขปัญหา ได้เสร็จสิ้นหรือไม่ <laughs> โอ้ยก็อ่อนอกอ่อนใจครับ นี่เป็นเพียง การระบายความรู้สึกคับแค้นในใจในฐานะที่เป็นคนไทยครับ เป็นเจ้าของแผ่นดินไทยคนหนึ่ง ที่มีความรู้สึกว่าทำไมคนไทยเนี่ย จะต้องตกเป็นเบี้ยล่างของคนต่างชาติเสมอ เราไปทำอะไรให้มันครับ เราถึงต้องมาเดือดร้อนเพราะพวกมัน ก็ฝากไว้เท่านี้ครับคลิปนี้ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ